ในบางครั้งการที่เราคิดอยู่ในกรอบมากไป ก็ทำให้หมดแสงไฟลงไปได้เช่นกัน มันยากนะ กลัวเจ็บ กลัวผิดหวัง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีความกล้ามากพอแล้วอะ เดี๋ยวเราจะพังกรอบของเราให้แตกได้เอง แล้ววันนั้นแหละ จะเป็นวันที่เรา ได้เดินไปต่อ ผมเคยตั้งคำถามกับตัวเองอยู่บ่อยครั้งเหมือนกันนะ ว่าอะไรคือสิ่งที่เราอยากทำมากที่สุด แต่ในบางสิ่งที่เราได้ทำมากจนเกินไปอ่ะ มันก็กลับมาเป็นดาบสองคมที่หันมาแทงเราให้หมดแรง จนเราต้องออกมาตามหาอะไรบางอย่าง เพื่อเติมเต็มจิตใจที่มันสึกหรอ ดูแลตัวเองก่อนสำคัญที่สุด โอเค จัดไป วันนี้ทำได้ไม่ดี พรุ่งนี้จะต้องดี อันนี้แน่นอน หยุดได้ พักได้ ไม่เท่ากับแพ้ อันนี้ดี ขอหยุดทั้งปีด้วยเถอะ ลองออกเดินทาง โดยไร้แผนที่ โอเค แบบนี้ค่อยสนุกหน่อย หรือนี่ จะเป็น keyword ที่เราตามหาอยู่นะ โลกภายในของฉัน จะสรรสร้างโลกภายนอก หลายครั้งที่ผมพยายามหาคำตอบ ว่าอะไรคือความต้องการที่ดีที่สุด ถึงแม้ว่าเรากล้าออกมาจาก comfort zone แล้วอยู่บนเส้นทางที่เราเลือกเดินแล้วก็ตาม แต่มันก็ยังคงมีสิ่งใหม่ๆ ในพื้นที่ใหม่ๆ ให้เราได้ออกไปค้นหามันได้อยู่เสมอ ตราบใดที่เราไม่ยอมปิดกั้นตัวเองไว้ แสงไฟก็จะกลับมาส่องสว่าง พอที่จะนำทางให้เรา ได้เดินไปต่อ